ในโลกที่หมุนเร็วกว่าความเข้าใจ วัฒนธรรมบางอย่างก็เริ่มกลายเป็นของเก่า เร็วกว่าที่เคยเป็น เด็กหนุ่มสาวในหลายๆประเทศ เริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่พ่อแม่เคยยึดถือ พวกเขาเริ่มเลือกที่จะไม่เล่นเกมที่สังคมวางไว้ให้ และบางคนก็ถึงกับลงจากกระดานไปเสียง่ายๆ เราเคยเชื่อว่าความขยัน ความเรียบร้อย หรือการทำตามกติกา คือเส้นทางสู่ความมั่นคง แต่พอเวลาผ่านไป คนรุ่นใหม่บางกลุ่ม กลับเลือกที่จะปฏิเสธความมั่นคงเหล่านั้น และสิ่งที่พวกเขาเลือก กลับสะท้อนความซื่อสัตย์ต่อใจของตัวเอง มากกว่าที่หลายๆคนเคยคิดเอาไว้ ญี่ปุ่น ประเทศที่เคยเป็นภาพแทนของคำว่าขยัน อดทน และสมบูรณ์แบบ ทุกคนต้องตื่นเช้า ใส่สูท ทำงานหนัก และยิ้มให้กับความกดดัน จนวันหยุดแทบไม่มีความหมาย แต่แล้ววันหนึ่ง คำว่า NEET ก็เริ่มกลายเป็นคำที่สื่อถึงคนกลุ่มใหม่ คนที่ไม่ทำงาน ไม่เรียน และไม่เข้าสังคม เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นเหนื่อย จนไม่ไหวกับการต้องเป็นฟันเฟืองที่ไร้เสียงในเครื่องจักรใหญ่ ที่เรียกว่าการทำงาน คนเหล่านี้บางคนถึงขั้นถอนตัวจากโลกภายนอก เก็บตัว และกลายเป็นพวกฮิคิโคโมริ ที่ไม่ยอมออกจากห้องเลยเป็นปีๆ พฤติกรรมนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ในทางจิตวิทยา หากเรามองผ่านแว่นทางทฤษฎีแรงกดดันทางสังคม ที่ชี้ให้เห็นว่า เมื่อเป้าหมายของสังคมมันสูงเกินจริง และวิธีการไปถึงเป้าหมายนั้นกลับแสนเจ็บปวด บางคนก็เลือกที่จะปฏิเสธทั้งระบบ แทนการเล่นเกมที่ไม่มีวันชนะ อีกด้านหนึ่งที่เกาหลีใต้ เด็กจำนวนมากเลือกเป็นสมาชิกของกลุ่มที่เรียกว่า SAMPO Generation หรือรุ่นที่ปฏิเสธสามสิ่ง ได้แก่ ความรัก การแต่งงาน และการมีลูก พวกเขาไม่ได้เกลียดความรัก แต่พวกเขาไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้ชีวิตดีขึ้น ในโลกที่ค่าครองชีพสูง หนี้สินล้นพ้นตัว และการทำงานหนักที่ไม่สามารถสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตอีกต่อไปแล้ว คนกลุ่มนี้กำลังตะโกนให้สังคมรู้ว่า เรารู้แล้วว่าทางเดินแบบเดิมนั้น มันไม่ได้พาเราไปสู่ความสุขได้เลย และพวกเขาจึงเลือกที่จะปฏิเสธเดินทางนั้นตั้งแต่เริ่ม จีนเองก็ไม่ได้อยู่ไกลจากปรากฏการณ์เหล่านี้ ในประเทศที่เคยสอนให้คนอดทน ขยัน และเชื่อมั่นในความฝันแบบจีน คนรุ่นใหม่กลับเลือกที่จะนอนแผ่ หรือที่รู้จักกันในภาษาจีนว่า ถ่างผิง ซึ่งหมายถึงการไม่พยายามที่จะแข่งขัน ไม่อยากไต่บันไดสังคม ไม่ต้องการซื้อบ้านหรือแต่งงาน คนกลุ่มนี้รู้สึกว่าในระบบที่เต็มไปด้วยการแข่งขันอย่างบ้าคลั่ง การไม่แข่งกับคนอื่น คือวิธีเดียวที่จะรักษาความเป็นมนุษย์ของตัวเองไว้ได้ พวกเขาไม่ได้ขี้เกียจ แต่พวกเขาไม่อยากเล่นเกมที่มีผู้ชนะได้เพียงไม่กี่คน และผู้แพ้ก็แทบไม่เหลืออะไรเลย การนอนเฉยๆจึงกลายเป็นการประท้วงเงียบ ที่สะท้อนพลังทางจิตวิทยา แบบยอมแพ้ต่อโครงสร้าง ซึ่งตรงกับแนวคิด structural hopelessness ความสิ้นหวังต่อโครงสร้างสังคมที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลสะท้อนจากโครงสร้างทางสังคมที่กดทับคนรุ่นใหม่ ให้ต้องเลือกว่าจะยอมรับหรือถอนตัว และพฤติกรรมที่หลายคนมองว่าเป็นการต่อต้าน หรือเสื่อมถอย แท้จริงแล้วคือการฟื้นคืนอำนาจให้กับตัวเอง ในแบบที่พวกเขาพอที่จะควบคุมได้ มันคือการเอาชีวิตกลับมาไว้ในมือ แม้ว่าจะต้องแลกด้วยการอยู่นอกกรอบเดิม การที่คนรุ่นใหม่เลือกที่จะไม่เดินตามเส้นทาง วัฒนธรรมการทำงานแบบเดิมๆ ไม่ได้แปลว่าพวกเขากำลังหนี แต่มันคือความกล้าที่จะหันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ยุติธรรม กล้าตั้งคำถามกับระบบที่บอกให้เรายิ้มทั้งที่ข้างในกำลังร้องไห้ พวกเขาไม่ยอมลดชีวิตให้เล็กลง เพื่อให้พอดีกับกรอบที่ใครสักคนวางไว้ พวกเขามีความกล้าในแบบของพวกเขา กล้าที่จะบอกว่าพอแล้ว กับเกมที่ไม่มีใครชนะ มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างกติกาใหม่ ที่มีความสุขเป็นรางวัล ไม่ใช่ความอดทน เราอาจมองเห็นเพียงความเฉยชา ความถอยห่างจากพฤติกรรมเหล่านี้ แต่ใต้ความนิ่งของพวกเขาเหล่านั้น มันคือไฟ ไฟที่เผาความกลัว เผาความอัปยศ เผาสูตรสำเร็จเก่าๆ ที่ไม่เคยเห็นพวกเขาเป็นมนุษย์ แต่การเปลี่ยนแปลงจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริง ถ้ามันกลายเป็นการตัดขาดกันระหว่างรุ่น คนรุ่นเก่าไม่จำเป็นต้องยอมทิ้งทุกอย่างที่เคยเชื่อ แต่อาจเริ่มต้นด้วยการรับฟังโดยไม่รีบตัดสิน เข้าใจโดยไม่รีบสั่งสอน และให้พื้นที่โดยไม่รู้สึกเสียอำนาจ ขณะเดียวกันคนรุ่นใหม่ ก็ต้องไม่สับสนระหว่างการปฏิเสธระบบ กับการปฏิเสธความรับผิดชอบต่อสังคม เพราะหากทุกคนเลือกที่จะยอมแพ้ และนอนแผ่ โดยไม่มีเป้าหมายร่วมใดๆหลงเหลืออยู่เลย วันหนึ่งเราทุกคนจะตื่นขึ้นมาในโลกที่ไม่มีใครอยากลุกขึ้นยืน วัฒนธรรมไม่จำเป็นต้องตายจาก ถ้าเรากล้าปรับมันให้หายใจได้ในยุคของเรา หากรุ่นพ่อแม่คือราก รุ่นลูกรุ่นหลานก็ต้องเป็นใบไม้ที่กล้าชูสูงขึ้นฟ้า และทั้งสองก็จำเป็นที่จะต้องอยู่บนต้นไม้ต้นเดียวกัน เพราะว่าหากพวกเราสามารถฟังกันและกัน โลกก็จะพร้อมที่จะเดินไปพร้อมๆกับเรา หากคุณชื่นชอบบทความดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด subscribe ด้วยนะคะ